จะให้สามเณรได้กล่าวสมโภชนิยกถานะได้เพื่อเจริญจิตใจของญาติโยม นะ
ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เป็นบรมครูของเหล่าเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย พระองค์นั้น แม้เสด็จดับขันธปรินิพพานนานแล้วด้วยเสียงเกล้า ขอถวายความเคารพพระเถรานุเถระคณะสงฆ์ครูบาอาจารย์ทุกรูปด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่ง ขอความผาสุกความเจริญในธรรมจงบังเกิดมีแด่คณะศรัทธา
ว่าตามนะอิมานิ
ท่านเจ้าภาพ โดยวันนี้
มะยังพันเต
ได้ มีคณะท่านเจ้าภาพ
สังฆทานานิ
มีนามว่าเพจบ้านอาหารไทย
ภัตตานิ
พร้อมทั้งลูกเพจ
สปริวารานิ
ญาติโยมสาธุชนที่ไม่ได้มา ได้ถวาย
ภิกขุสังฆัสสะ
ภัตตาหารทำบุญตักบาตรแด่พระภิกษุสามเณร
โอโนชยามะ
วัดหงส์รัตนาราม
สาธุโนพันเต
ในวันนี้ วันนี้สามเณรได้รับฉันทานุมัติจากท่านอาจารย์พระมหาสันติญาณเมธี
ภิกขุสังโฆ อิมานิ สังฆทานานิ
อาจารย์ใหญ่สำนักเรียนวัดหงส์รัตนาราม
ภัตตานิ
ให้มากล่าวสัมโมทนียกถา
สปริวารานิ
เพื่อเฉลิมฉลองศรัทธา
ปฏิคันหาตุ
ญาติโยมพุทธศาสนิกชน
อัมหากัง
ให้เป็นผู้ที่มีศรัทธายิ่งขึ้นไป
ทีฆรตัง หิตายะ
วันนี้ จะขอพูดถึงเรื่องของการให้ทาน
สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ทานแปลว่าการให้ด้วยปัจจัยต่างๆกัน
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ท่านบอกว่าบุคคลใดที่ชอบให้ทาน
ขอน้อมถวาย สังฆทาน
บุคคลนั้นก็จะมีโภคะสมบัติโภคทรัพย์มาก
ภัตตาหาร
ทานเป็นบ่อกเกิดแห่งบุญ
กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
บุญนี้เป็นสิ่งที่มีความสำคัญ
แก่พระภิกษุสงฆ์
ดังที่เราท่านทั้งหลาย
ขอพระภิกษุสงฆ์
ได้เคยสดับรับฟังว่า บุญเป็นเงาเฝ้าตามติด
จงรับ ซึ่งสังฆทาน
บุญเป็นมิตรในทุกที่
และภัตตาหาร
คอยช่วยเหลือเอื้ออารีห่างราคีปลอดโพยภัย
กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
บุญพิทักษ์บุญรักษา
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
บุญนำพาพบสุขใส แม้นชีพลับดับล่วงไป
เพื่อประโยชน์
บุญส่งให้ถึงแดนสุขาวดี
เพื่อความสุข เพื่อความเจริญรุ่งเรือง
คนเรานั้น เกิดมาเป็นมนุษย์ได้พบพระพุทธศาสนา
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ถ้าไม่เคยให้ทาน
และแก่ปิยชนทั้งหลาย
ไม่เคยรักษาศีลไม่เคยเจริญจิตภาวนาสวดมนต์
มีบิดามารดาเป็นต้น
บุคคลนั้นก็จะเป็นผู้สูญเปล่าในการเกิดนั้น
เจ้ากรรมและนายเวร
แต่วันนี้คณะศรัทธาญาติโยมสาธุชนบ้านเพจบุญ
สรรพสัตว์ทั้งหลาย ตลอดสิ้นกาลนานเทิน
และ ลูกเพจพุทธศาสนิกชนทุกคนทุกท่าน
สา
เรียกได้ว่าเป็นอุบาสกชั้นหน้าเป็นอุบาสิกาชั้นแนวนำมาร่วมกันบำเพ็ญให้เป็นไปในส่วนทานบารมี ซึ่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสว่าญาติโยมนั้นเป็นบัณฑิต ดังที่มีคำโบราณอาจารย์ท่านบอกว่าคนพาลไม่ให้ทานเพราะกลัวจน บัณฑิตชนเพราะกลัวจนจึงให้ทาน บุคคลพาลนี้มีปกติคิดว่าการให้ทานนั้นสูญเปล่า ไม่มีประโยชน์อะไรทำไปแล้วไม่เห็นจะเกิดประโยชน์อะไรเลย แต่ส่วนผู้เป็นบัณฑิตนั้นเขากลัวว่าบุญกุศลที่เคยทำมาในชาติปางก่อนจะหมดลง ชาตินี้จึงเร่งขวนขวายจึงเร่งสร้างให้เป็นไป นะเพราะฉะนั้นญาติโยมทั้งหลาย ทุกท่านทุกคนพุทธศาสนิกชนทุกท่านที่ได้มาร่วมกันณตรงนี้ก็ดีและที่ไม่ได้มาอยู่ที่ทางบ้านก็ดีก็ร่วมกันอนุโมทนา ซึ่งในทางพระพุทธศาสนานั้น บุญที่สำเร็จด้วยการอนุโมทนาท่านเรียกว่าปัตตานุโมทนาใหม่ก็คือบุญสำเร็จด้วยการอนุโมทนา ญาติโยมสาธุชนที่เป็นเจ้าของทานก็อนุโมทนาบุญ ทานที่ตนได้ถวายเองและอนุโมทนาบุญ ทานที่ผู้อื่นได้ถวายด้วยอันนี้ก็จะเป็นบุญเป็นกุศล ยิ่งยิ่งขึ้นไป วันนี้ญาติโยมก็นำภัตตาหารหวานคาวอันประณีต หามาทำบุญตักบาตรแด่คณะพระภิกษุสามเณรวัดหงส์รัตนาราม ซึ่งท่านเหล่านี้นั้นได้ตั้งจิตตั้งใจ บวชเรียน บวชเข้ามาในพระพุทธศาสนา ในทางพระพุทธศาสนานั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านตรัสบอกธุระแก่พระภิกษุสามเณรในพระพุทธศาสนาว่าธุระนั้นมีเพียงสองอย่างเท่านั้น ก็คือหนึ่งคันธธุระ และก็สองวิปัสสนาธุระ คันธธุระหมายถึงการศึกษาเล่าเรียน ในส่วนของ พระพุทธพจน์ในส่วนของพระไตรปิฎก เมื่อเราศึกษาเล่าเรียนคันธธุระให้ช่ำชองให้คล่องแคล่วให้ดีงามแล้ว แล้วก็นำไปเป็นวิปัสสนาธุระนั่นก็คือข้อที่สองนำไปประพฤติปฏิบัติ เพื่อรู้แจ้งเห็นจริงในธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วมาบอกมาสอนแก่ญาติโยม ญาติโยมผู้ที่ได้ให้อาหารท่านบอกว่าเป็นผู้ที่ได้ให้กำลัง กำลังนี้พระภิกษุสามเณรหนุ่มที่ได้บรรพชาอุปสมบทเข้ามาในพระพุทธศาสนา ก็จะได้นำไปศึกษาเล่าเรียนภาคเพียรปฏิบัติในส่วนของการศึกษา ธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นก็คือ บาลีแล้วก็นักธรรม ก็ขออนุโมทนาบุญไว้ในที่นี้ด้วย ในลำดับสุดท้ายนี้ก็ขออ้างอิงเอาคุณพระศรีรัตนตรัย ขอเดชะคุณพระพุทธรัตน์กำจัดทุกข์เจริญสุขเจริญศักดิ์มีหลักฐานขอเดชะคุณพระธรรมรัตน์กำจัดพาลทำให้หานผุดผ่องพ้นผุยภัย ขอเดชะคุณพระสังฆรัตน์กำจัดโรคให้เสื่อมโศกสืบชีพจนเกินไข ขอเดชะคุณพระไตรรัตน์ดังฉัตรชัยให้คณะท่านเจ้าภาพบ้านเพชรบุญ พร้อมทั้งคณะศรัทธาสาธุชนที่ได้ ถวาย จตุปัจจัยไทยธรรมในวันนี้ จงมีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งหนึ่งประการใดอันเป็นไปโดยชอบประกอบไปด้วยธรรม น้อมนำตนให้พ้นทุกข์ประสบสุขอันไพบูลย์แล้วไซขอความคิดความมุ่งมั่นปรารถนาของคุณโยมทุกคนทุกท่านจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จในที่ทุกสถาน ในการทุกเมื่อเทอญ
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคะรังเอวะเมวะอิโตทินัง เปตานังอุปกัปปติอิจฉิตังปฏิตังตุมหัง ขิปะเมวะสมิชฌตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโสยะถา
สัพพิติโย
ทิโย
วิวัชชันตุสัพพะโร
วิวัชชันตุสัพพะโร โค
โควินัสสตุมาเต
วินาศตุมาเตภวัตวันตรายโย
วัตรายโย สุขี
สุขีที
ที คายุโก
ขายุโก
ภวะ
ภวะอภิวาทนาสีเรสเนจัง
วาทนาสิ ริสเนจังวุฒาปจาย
วุธาปจาย
โน
โนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง
จัตตารโอ ธรรมา ติอายุวันโนสุขังภาล
ภาลังัรัตนัตยานุภาเว
ง นุภาเว นรัตนาตยเตชะสาทุข
นรัตนาตยเต ชะสะ ทุกขโรคพยาเว
โลคพยาเว
ลาโสกาส
ลา สาตุจุปัทวา
ตุจุปัทวา
อเนกาอันตรายาปิวินาสัน
อันตรายาปิวินาสันตุอาเสสโตชยสิทธิธนังลาพังโสทิภคย
โตจยสิทธิตานังลาพังโสทิภะคยังสุขัง
สุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโพขังวุธิ
สิริอายุจวันโนจะโพคังวุธิจยสวาสตวาสาจะอายุ
จยสวาสตวาสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลัง
วสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตา
ราสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรัขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธา
ธานุภาเว นัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเท สัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมัง
ภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุ
ราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเว
ภาเวนัสทธาโสทิ
นัสทธาโสทิภ
ภ
วันตุเต
วันตุเต ขอให้มีความสุขความเจริญนะครับ